วันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 10 นาฬิกา นายทรงรัตน์ เผ่าเพ็ง ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดลพบุรีครั้งที่ 2/2568 โดยมีคณะกรรมการชมรมระดับจังหวัด ซึ่งประกอบด้วยประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 11 อำเภอ และผู้ติดตาม เข้าร่วมประชุมณร้านอาหารแสงจันทร์อำเภอโคกสำโรง โดยในที่ประชุมได้พิจารณาปรึกษาหารือในเรื่องของการจัดงานแข่งขันกีฬาราชสีห์ลพบุรีคัพครั้งที่ 4 ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 โดยใช้สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติเทศบาลตำบลโคกสำโรงจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งจะมีการแข่งขันชนิดกีฬา 2 รายการคือ 1. ฟุตบอลชาย 11 คน และ 2. การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง โดยจะแบ่งแต่ละอำเภอออกเป็น 4 โซนหรือ 4 ทีม เพื่อคัดเลือกนักกีฬาของแต่ละอำเภอแต่ละโซนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา ราชสีห์ลพบุรีคัพครั้งที่ 4 ในครั้งนี้
ประธานแจ้งให้ทราบนะ จะมีการประชุมเดือนหน้าเนี่ย เดือนหน้าเนี่ยจะมีการประชุม เขาเรียกว่ารดน้ำดำหัวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งจะตั้งในวันที่ 22 เนี่ยเราจะไหวไหม ตั้งวันที่ 22 เนี่ย มันจะตรงกับใครไหม 22 เมษายนนะครับ ช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยเราทำไม่ได้หรอก เพราะว่ามันจะต้องมีทุกที่ครับ เราก็จะเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ของหน่วยงานเรานะครับ มาร่วมรดน้ำดำหัวเหมือนเช่นทุกปี มีดนตรีเรียบร้อย แล้วก็มีน้ำลำไยมอบให้กับกำนันเมืองด้วย แล้วก็มีเรื่องที่เป็นยังไงเห็นด้วยไหมครับ ถ้าเป็น 22 เนาะเพราะว่างานในอำเภอเราก็น่าจะหมดแล้ว หมดแล้วเนาะ 22เราก็อาจจะมาไม่ใช่แค่คณะกรรมการจังหวัดก็ได้ อาจจะมาสักอำเภอละห้าหกคนได้ นะครับ เราก็จะมาที่นี่แหละเอาดนตรีมาที่นี่เหมือนเดิมนะครับก็อาจจะเชิญผู้หลักผู้ใหญ่มาดูก่อนว่าจะเชิญเป็นใครอาจจะมีสสสองสามท่านแล้วก็อาจจะมี ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัด แล้วก็อาจจะมี ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราที่เกษียณไป พวกประธานอำเภอพวกประธานจังหวัดเกษียณไปก็เชิญท่านมาด้วย ใครเป็นประธานกองทุนบ้างตรงเนี้ย ยกมือหน่อยครับ ผมมีไม่กี่คน
ของหนองม่วง ของหนองม่วงที่ผ่านมาของอำเภอหนองม่วงแต่ละรอบในการมีนักร้องมีอะไรเงี้ยก็จะให้สิทธิ์ คนร้อง ถ้าคนร้องต้องการ สมมติว่าตำบลหนึ่งเขาบอกว่าเขารู้จักอำเภอ รู้จักแต่ละตำบลเยอะ
ฝั่งแกบาดาลน้องพึ่งก็กับกำนันเมนี่จะอยู่ฝั่งเสื้อนี่แหละ ฝั่งเสื้อฝั่งการเงินเขานะครับก็คือเสื้อตัวนี้เลยนะครับ เสื้อตัวนี้นะครับผมคืนทีนะนี่เลย ลาย ครับมีครับ ได้ครับผ้าก็เป็นอย่างดีเลยนะครับผ้า เอาเราขอแบบนั้นคืนก่อน ทีแรกอย่างนี้นะครับทีแรก อยากจะให้ทุกอำเภอเป็นคน ซื้อถามว่าซื้อ ถ้าซื้อเนี่ยมันจะมีกำไรประมาณตัวละ120 บาทประมาณนะครับ120 บาทเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องให้เอาไปใช้เลยหนึ่ง ทุนการศึกษาของพวกเรา 122,000 นะครับสอง กฐินกรม100,000 กฐิน กระทรวงอีก 20,000 เป็น 120,000 เป็น 120,000 สาม ถ้วยชมรมของระดับประเทศ อีก 30,000 ก็เลขกลมๆถ้าเรามีกำไรเราจะเอาเงินไปใช้ตรงนี้300ครับเราขาย300เพื่อจะได้เอาเงินมาจัดงานนะครับเพื่อเอาเงินมาจัดงานแล้วก็ถ้าเหลือและสีที่จะต้องหารือก่อนที่ทางคณะกีฬาเข้ามาสีที่ต้องหารือก็คือสี VIP ซึ่งผมจะทำประมาณ30ตัว ผมมีสีเขียวกับสีม่วง เราอยากได้สีไหนสี VIP นี่ขายตัว 3,000 บอลเนี่ยวอลเลย์บอลเนี่ย20นะ วอลเลย์บอลส่งได้ทีมละ20วอลเลย์บอลหญิงเนี่ยส่งได้ทีมละ20ถูกต้องเนาะ
ค่ะอันนี้แล้วแต่ท่านประธานค่ะ แต่ถ้าอำเภอไหนก็ส่งไม่ถึง20ก็ได้ เพราะมันจะมีผลพวงของเรื่องเสื้อกีฬาค่ะท่านประธาน
เสื้อกีฬาไม่กี่บาทตัวละ100
อาจจะหลายอย่าง
ไปหา เอาเป็นว่าส่งทีมละ20นะครับสมมติว่าเมืองขนมม่วงเนี่ยเอาเดี๋ยวเฉพาะงานคุณแล้วกัน ครับสีละ20
ท่านประธานคะพอดีมีบางอำเภอบางท่านถามว่าอย่างฟุตบอลที่กำหนดกำนันผู้ใหญ่ผู้ช่วยอย่างเงี้ยค่ะวอลเลย์บอลจะต้องกำหนดไหมคะหรือไม่ต้องกำหนดเพราะว่าผู้เล่นหกคน อันนี้จะได้เพราะว่าไม่เคยจัดแบบนี้เหมือนกัน
ครั้งหน้าวันที่22นะเราต้องเอาให้จบ
ค่ะ
นะครับ22เมษาเนี่ยที่เราจะประชุมครั้งหน้าเนี่ยต้องให้จบนะครับ จบทุกอย่าง
งั้นฝากละเต็นท์พอค่ะไม่ต้องเปลืองค่าใช้จ่าย เพราะเวลานั้นเขาก็ต้องมูฟไปดูฟุตบอลต่อค่ะไม่ต้องไปมูฟตีเต็นท์หรอกค่ะฝากละเต็นท์พอ
ส่วนเรื่องเสื้อนะครับกลับมาเรื่องเสื้อนิดนึงแต่ละอำเภอ แต่ให้ส่งในไลน์ชมรมหรือว่าส่งไลน์ส่วนตัวผู้ใหญ่พึ่งได้ นะครับ เอาส่งในไลน์ในกลุ่มชมรมแล้วผู้ใหญ่พึ่งดึงออกมา ได้ได้ แล้วทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยภายในเดือนนี้ทันไหม ทันเนาะ
ศูนย์ประชาสัมพันธ์ฝ่ายปกครองตำบลคลองเกตรายงาน